สวัสดีครับ ผมต้นกล้าครับ วันนี้ผมมากับเกมเกมหนึ่งซึ่งชื่อว่าหมากรุกนะครับ แต่ไม่ใช่หมากรุกแบบสากลนะ มันเป็นหมากรุกไทยนะครับ เอาแกะฝาออกมาเลย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นกระดานเนาะ กระดานก็เป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษธรรมดานะ เนื้อเดียวกันกับ เอ สี่ ที่พวกเราใช้นะครับ แต่ก็จะใหญ่หน่อยเนาะ โอเค วางกระดานแบบนี้ครับ ขูดๆหน่อยมันจะได้ไม่ไม่เป็นรอยเวลาวาง <coughs> เอาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเริ่มเรียงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายที่หนึ่งและฝ่ายที่สองนะครับ อ่า อันนี้คือเรือนะครับ ตัวนี้คือเรือ ตัวเดินเป็นแบบเรือนะครับ แล้วต่อไปก็คือม้า ทีนี้ก็เป็นโคนโคนอะไร นี้นะครับ โคน แล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นขุนนะครับผม เรือม้าโคนขุนเม็ด โคนม้าเรือ เห็นนะครับขุน แล้วก็อันนี้คือเม็ด เห็นนะครับ เรือม้าโคน ขุนแล้วก็เม็ดนะครับผม เรือม้าโคนขุนเม็ด นี่นะครับ โอเค พอก่อน เรือ เรือม้าโคน ขุนและเม็ดนะครับผม อ่า อันนี้คือเบี้ยนะครับ เบี้ย นี่ อุ้ย มาเลย นะครับ อ่า เรือเนี่ยจะเดินตรงนะครับผม ม้าจะเดินเป็นรูปตัว L นะครับ ทีนี้ เจ้าโคนตัวเนี้ยจะเดินข้างหน้าสามนะครับนี่ ถ้าสมมติอยู่ตรงนี้นะ ข้างหน้าสามข้างหลังสองนะครับผม เหมือนกัน ส่วนเม็ดนี้จะเดินเฉียงนะครับ เฉียงได้สี่ทิศนะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม โอเค ส่วนขุนเนี่ย ขุนนี่จะได้กินได้รอบทิศเลยนะครับ เออ ลืมบอกไป เบี้ย เบี้ยอันนี้เดินตรง แต่ว่ากินเฉียงนะครับผม อย่างเช่น ถ้าผมออกมาแบบนี้ เขาก็สามารถกินผม และผมก็สามารถกินกลับได้แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนนี้นะ ถ้าสมมุติว่าผมเดินไป ผมไม่โดนอะไรกินเลยนะครับ ผมเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นเบี้ยหงายนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเบี้ยหงายก็คือ แถบที่เบี้ยคว่ำที่ของฝั่งตรงข้ามเดินวางอยู่นะครับ ก็คือ พอเป็นเบี้ยหงายแล้วเนี่ย ก็จะสามารถกินได้เหมือนเม็ดเลยนะครับผม ก็คือกินได้แบบว่านี่นะ สมมติมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม ผมก็จะสามารถกินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แบบนี้เก็บก่อนเก็บก่อน วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ